ฮะ ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ใหญ่ลีกระจดเศร้านะครับ สิพาพี่น้องมาชมนะครับ การ เอาคานะครับเอาคา เอาคามาปอกนะครับเอาคามาปอกแล้วก็ คามาปอกแล้วก็สิอ่ามา ต้มตำป่นครับพี่น้อง คาก็อยู่บ่ไกลครับอยู่ในสวนหลังบ้านนี่แหละบ่ไกลบ่ไกลนี่แหละครับ อ่าสิพาพี่น้องเขามาเบิ่งสวนหลังบ้านผู้ใหญ่ลี่ครับ อ่าตอนนี้นะครับกำลังสิ อ่าดึง นะครับเอา ต้นข่าครับต้นข่า เอามา ปอกนะครับซอยกันปอก ปอกเปลือกออกนะครับปอกเปลือกออกให้เหลือตั้งแต่ อ่าต้นนะครับให้เหลือตั้งแต่ต้นต้นอ่อนครับพี่น้องต้นอ่อน อ่าจักหน่อยก็สิเอามาปอกแล้วก็เอามาต้มนะครับเอามาต้ม เอามาต้มแล้วก็เอามาตำป่นครับเอามาตำป่น เพื่อสิ อ่าเอาใส่ถุงนะครับเอาใส่ถุงไป ไปขายครับพี่น้องไปขาย ให้ พี่น้องนะครับได้กิน ป่นข่าแซ่บๆครับมื้อนี้ อ่าพอหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ครับอืมหน่อไม้อยู่ อยู่หลังบ้านนี่แหละนะครับหน่อไม้ซึ่งเป็นหน่อไม้ปลูกปลูกเองครับหน่อไม้ ซึ่ง ตอนนี้เจ้าของเพิ่นก็กำลังสิดึงข่านะครับ เจ้าของสวนหลังบ้านเพิ่น นะครับ นี่แหละครับดึงข่า ดึงออกมาเพื่อที่สิต้อง เอามาต้มนะครับต้มให้มันสุกสุกแล้วก็เอามาตำป่นครับ มื้อนี้ก็ จับกบนำครับมื้อนี้พอดีมี อ่าคน สั่งกบครับมีคนสั่งกบสิจับกบให้เพิ่นนำมื้อนี้สองกิโลสองกิโล เมื่อคืนนี้ก็สองกิโลครับกิโลละร้อยบาทครับพี่น้องกิโลละร้อยบาทกบ ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ แต่ว่าก็ใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้องใกล้สิเบิดแล้ว อ่าตอนนี้ก็ เหลืออยู่บ่หลายครับคือสิได้อยู่ประมาณจักยี่สิบหรือสามสิบกิโลประมาณนี้ครับ ขายกิโลละร้อยครับทั้ง แจกทั้งแถมครับพี่น้อง นี่ก็ สวนหลังบ้านที่ฝนตกนะครับฝนตกต่อเนื่องเป็น อ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเฮ็ดให้น้ำขังนะครับเฮ็ดให้น้ำขัง ขัง ก็ ตอนนี้ก็ลดแล้วครับลดแล้วน้ำ อ่าเมื่อวานก็ พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เขา เอาปลาอีกเที่ยหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ เมื่อนี้ก็เขาสวนหลังบ้านครับพี่น้องครับสวนหลังบ้าน อ่า นี่แหละครับ อ่าวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับ หากินก็ บ่ยากครับพอได้กินพอได้อยู่นะครับ ถ้าบ่ขี้คร้านนะครับ ปลูก ผักปลูก หน่อไม้ปลูกข่าปลูกตะไคร้หลังบ้านก็พอได้กินได้อยู่ครับพี่น้อง ยังอีกอยู่ครับยังอีกอยู่ยังอีกอยู่ เดี๋ยวสิไปตัดให้เบิ่งครับพี่น้องตัดให้เบิ่ง กำลังขึ้นสูงครับพี่น้องกำลังขึ้นสูงประมาณ เม็ดหนึ่งครับประมาณเม็ดหนึ่งสิตัดเอา เอาเครื่องนะครับตัดเอาเครื่องที่มัน มันอ่อนนะครับพี่น้องตัดเอาเครื่องที่มันอ่อน อันนี้คือหน่อไม้ครับหน่อไม้ อ่าเมื่อวานนี่ก็ แกงหน่อไม้ขายครับพี่น้องเมื่อวานแกงหน่อไม้ขาย ก็ ให้ อ่า ครัวเรือนนะครับได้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 กินแล้วก็ได้ขายนำครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็ เก็บได้มาแล้ว อ่าตอนนี้ก็ สิเก็บกบครับพี่น้องสิจับกบครับ นี่กบ ตัวตัวใหญ่ๆครับพี่น้องกบเป็นกบเลี้ยงครับเป็นกบเลี้ยงครับ ผู้ใหญ่ลี่เลี้ยงเอาไว้หลังบ้านครับพี่น้อง คอกข้างๆนี่ก็เป็นคอกไก่ครับพี่น้องเป็นคอกไก่ครับ เป็นคอกไก่ เลี้ยงทั้งกบเลี้ยงทั้งไก่ครับพี่น้อง เอาไว้ เพื่อ อ่า เป็นอาหารนี่แหละครับพี่น้องแล้วก็ พอได้ขายก็ขายครับพี่น้องนี่ วิถีชีวิตของคนบ้านนอกนะครับคนอีสานบ้านเฮาครับ นี่แหละครับ ฝนตกมากอะ พื้นดินชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์นะครับ หน่อไม้ก็ขึ้นข่าก็ขึ้น นะครับตะไคร้ก็ขึ้นนะครับพี่น้องบักบวบอีกต่างหากครับ บักบวบอีกสวนหนึ่งนะครับอีกสวนหนึ่ง อ่า อ่า นับ จากบ้านไปก็ประมาณ อ่าสามสิบเมตรนะครับสามสิบเมตรอันนั้นก็เป็น เป็นสวนบักบวบนะครับสวนบักบวบสวน อ่า ตะไคร้นะครับ บักฮุ่งแล้วก็ มีหลายๆอย่างครับพี่น้อง มีหลายๆอย่าง อ่าก็ ช่วงนี้ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกับข้าวขายไปครับพี่น้อง
ฮะ มันจะเกี่ยว
ตูม
ที่จะไปนอนตู้มันนะเราเคยบึงทีก็ที่บริการนอนตู้
ឆ្នាំទៅបេះបានមួយថ្ងៃឡងបួន ប្រាំគីឡូថ្ងៃមុខលៀមមួយគីឡូទៅដល់
เรื่องมันแจ้งนอนตู้
លោកយុលោកយុ
ไป
រូល
เคยลา
นอนตู้มันร่าหรือสิบาทตัวตู้
អឺ
ตาบอดในบทไหน
ណែដូច ចេ សុកសិត
เอา
ណែ
ฮะ
លោកភុកសុកសិតខ្ញុំមកទៅចេទៅទៅបោក
เบอร์บอลอากีละบอลอา นนตุ้ม
ណែ
มองหาซูนมันมองตัวกำนายเอง เขาเขาเออ ตายเลยโอ้โหก็ได้ก็ปอกได้ก็
จะกรอ จะกรอว่ามากรอให้หนูจะตาย
ว่า เข้า เออ เอาข้างหน้ากะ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 กบขวา
คลุกแต่ช่วยจ้าสุด
เออจะถูกขบเตะเอ็มมือ
เอ้ยเอ็มหา โตเล่าดอกอยู่
เออแบบตัวเอ้ยเป็นเรื่องเราแล้ว แล้วแล้ว
โตเขาแล้วแหละ
เฮ้จ้าให้แล้วแล้วอย่าลงทุนเอ้ยจะโรดจะโรด
โรค
ลงทุน
แล้วมาทำเรื่องเนี้ยเนี่ย เนี่ยคนคือบอกคนคือมันคนกรี
นั่นแหละ ไอ้ไอ้อันนี้ตูไอ้แบบตูไอ้แบบ
จริง ไอ้ตื่นมอง
จ้ะ ลิงเต้าหมอง
น้อง ก็รวยของก็ว่า
งอมเลย
ว่าเออ
ทางกองยงก็ไปเคยบึงกลางเขาคำก็เคยบึงหมักมือแกะเงาหมักมือไฟ ก็หา
ก็เฝ้าไปซื้อชูรส
บอกแม่เจ๊
อยู่บ้านมันนั่นล่ะ
ไหม
จังมันเอิ้นใส่ข่อยว่าจังมันเว้าจังดอกว่าซั่น คนคานะเนี่ย มึงใกล้ๆก่อน อุ้ยคนคาได้นี่คนคา คนคาได้พี่น้องเป็นตาแซ่บคือหยังนี่คนคา ผู้ใดสิสั่งก็สั่งเด้อคนคา ถุงละยี่สิบบ่
สิบบาทก็สิบบาท
ถุงละสิบ